สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิกกอก ได้พูดไว้ในคลิป YouTube ดังนี้ครับ บางทีเราทำความดีนะบางทีเราก็เกิดอาการท้อ เพราะว่าย่าจะประมาณแบบย่าด้อยทางการศึกษา ย่าไม่กล้าย่าไม่สู้ใคร ก็ ย่าคิดว่าย่าท้อเหมือนกันทำไมน่ะเราจะช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเราช่วยเหลือคนที่เขาลำบาก ก็จะท้อขนาดนี้บางทีน่ะความจริงย่าก็ไม่ได้ท้ออะไรขนาดนี้ย่าทำถูกแล้วค่ะ วันนี้น่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำไมย่าน่าเศร้า ไปบ้านป้าลองย่าก็เลยรู้ ป้าลองอ่านหนังสือออกเรื่องของเรื่องป้าลองบอกให้ย่ามารู้ตอนที่ย่าไปบ้านป้าลองเราก็เลยได้รู้มาเลยปกตินะย่าก็เป็นโรคประจำตัวคือความดันย่าคิดว่าย่าทำความดีคนล้มอย่าข้ามย่าก็คิดว่าย่าได้บุญได้กุศลย่าทำถูกแล้วแต่บางที ย่าก็กลัวอยู่นะย่าไม่เป็นหนังสือความรู้น้อยย่ากลัวนะตอนที่ย่าไปโรงพัก ย่าก็ร้องไห้อยู่คนเดียวย่าทำถูกแล้ว ตอนที่ย่าไปสอนอกกตูม ตอนที่ไปกับแม่อาชิ ตอนที่ไปกับเบนซ์ด้วยนั่นแหละ ย่านั่งร้องไห้ย่ากลัวย่ากลัวเขาขู่ว่าจะทำนู่นทำนี่ย่าก็กลัวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกฝ่าย ที่เป็นกำลังใจให้ย่า สู้ๆรักย่าขอบคุณนะคะ ย่ายังดูที่ไลฟ์คนเราเนาะ ย่าคิดดี ย่าเห็นเขาส่งสติกเกอร์มาย่าก็ไม่รู้ย่าก็พูดกับป้าลองฟังว่า ป้าลองเขาส่งไลน์มาว่าเห็นสติกเกอร์ ฝ่าเท้ามาให้ค่อยเป็นสิบ ฝ่าน่ะมาให้ค่อยโอ้ยย่าชิไม่ทันคน ย่าก็หัวเราะเพราะย่าน่ะ ก็ไม่ได้รู้อะไรเลยก็เราเป็นชาวบ้านน่ะเนาะเราไม่รู้ทันอะไรเลย ย่าก็หัวเราะเอ้า เขาก็ส่งสติกเกอร์ฝ่าเท้ามาให้ค่อย แต่ ย่าก็คิดทางบวกนะ คิดดีไปเรื่อยๆน่ะย่าก็ทำช่วยเหลือไปไหนก็ไม่ได้แล้วน่ะตอนนี้ก็กลัวแล้วล่ะกลัวนะ เอฟ ซี โอ้ย ทำไมมันท้อนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ปู่มหามุนีได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องแต่แต้น่ะ มันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัวเขา ผมไม่ยุ่ง คนเราน่ะโตแล้ว ในเมื่อป้าเขาต้องการแบบนั้น เราก็ต้องปล่อย เขาอยากได้แบบนั้นน่ะ ผมพูดตรงๆ ตรงๆนี้เลยนะ เอฟ ซี เขาก็ยังปล่อยเลย แล้วผมจะไปดึงรั้งได้ไง เอฟ ซี ลุงป้าน่ะเขายังปล่อยมือเลยนะ ผมจะไปรั้งได้ยังไง ผมมีสิทธิ์อะไรล่ะ ผมไม่ใช่คนในครอบครัวเขา ต่อให้รักมากแค่ไหน ห่วงป้ามากแค่ไหน ผมได้แต่ดูแล ไม่ใช่ให้ใครมาเหยียบย่ำ ได้แค่เท่านั้นแหละ แต่เรื่องครอบครัวของเขาน่ะ ไม่ได้ครับ เขานอนคุยกัน แต่ผมเนี่ยยืน เข้าใจใช่ไหม พ่อแม่พี่น้องเข้าใจใช่ไหม ผมพูดตรงๆเลยนะ เอฟ ซี เป็นหมื่นเลยดีกว่าน่ะ เป็นหมื่นคนเลยนะ ที่แชทไลน์คุยกัน สนั่นหวั่นไหวในไลน์น่ะ ทุกคนเป็นปากเป็นเสียงเดียวกัน ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ว่าไม่ห่วง แต่เรื่องครอบครัวไม่ยุ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ ปมนี้ต้องแก้เอาเอง เพราะผมน่ะเคยแก้แล้ว แล้วแก้ได้ดีด้วย แล้วจบง่ายด้วยนะ แต่บังเอิญว่าน่ะ ป้ามาขอร้อง ป้ามาไลฟ์สดขอร้องผมในฐานะ ประชาชน ผมก็ไม่ใช่ยุ่งนะ เพราะผมจะช่วยในสิ่งที่ผมช่วยได้เท่านั้น ถ้าเรื่องอื่นน่ะ ถ้าบอกอยากจะระงับเหตุ อย่างนี้นะ ผมระงับเหตุทั้งสองฝั่งได้ ถ้าผมระงับเหตุฝั่งหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งไม่ระงับ ตายเลยนะ ฟังนะ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็ต้องฟังเหตุผลของป้าด้วย ของ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี แชทเข้ามาคุยกับผม ทุกคนเลยนะ พูดมาเป็นร้อยแปดพันประโยค ความหมายของ เอฟ ซี ทุกคนพูดว่าห่วงลุงป้ามาก แต่ต้องปล่อย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่วงนี้น่ะป้าก็ทำธุระนะ ตั้งแต่ช่วงมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับทนาย ป้าก็เดินเรื่องอะไรเงียบๆ ทนายทีมใหม่น่ะก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไร ถ้าเราไม่ค่อยลงคลิปทาง YouTube จะปิดการมองเห็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นน่ะ ป้าก็จะต้องรื้อพยายามทำคลิปขึ้นมา ช่วงนี้น่ะช่วงที่ป้ากำลังวุ่นวายทำเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพื่อว่าที่เราจะได้เดินต่อไป ป้าก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิปก็เพิ่งจะเริ่ม ทำจริงๆก็เพิ่งจะเริ่มลง เยอะหน่อยนะ เมื่อวานนี้น่ะ กับ วันนี้สองวัน ก็สู้เพื่อเอาความยุติธรรมคืนมาป้าก็ต้องสู้ในหลายๆเรื่องแต่เรื่องหลักๆน่ะที่ป้าต้องสู้ก็คือเรื่องคดีที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปในช่วงนี้นะก็จะเป็นจังหวะที่จะได้ลงคลิปก็คือเมื่อวานกับวันนี้ สัก สามถึงสี่ คลิปเริ่มลงใหม่บางช่วงเวลาน่ะก็อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องทำแล้วก็ไม่ได้บอกใครหลายๆคนถ้าป้าไม่อยากเสีย เอฟ ซี ไปน่ะฟังปู่มุนีเตือนสติบ้าง ยังอยู่เป็นกำลังใจดูปู่บ้างปู่มุนีน่ะพูดดีมากวันนี้ แฟนคลับป้าเขาค่อยๆออกจากป้าลุงหลายช่องแล้วนะเพราะป้าน่ะ ไม่จัดการน้องชายป้าจริงๆสักทีฟังแล้วเครียดแทนด่าหยาบ คายมากๆน่ะป้าไม่จัดการน้องอันนี้น่ะป้าปรึกษาทางทนายแล้ว เขาบอกว่าไม่ให้เราไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้นทั้งนั้น ก็ให้ลุงกับป้า อยู่อย่างนี้ ลุงกับป้าก็คุยกันตลอดไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้มีหลายคอมเมนต์บอกว่าป้า ไม่ปกป้องลูกลุงพล ว่าที่น้องๆน่ะมาว่าอะไรอย่างนี้ ทำไมถึงไม่ออกมาปกป้อง ลุงก็คุยกับป้าบอกว่า ปล่อยเขาไปก่อนปล่อยเขาไปเลยคนประเภทนี้น่ะเอาไม่อยู่ละ อย่าว่าแต่ลุงกับป้าพ่อแม่ยังเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นน่ะลุงกับป้าก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าท่านทนายบอกว่าโอเค เราดูเขาไปก่อนหรืออะไรไปก่อน ไม่ให้เราตอบโต้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ท่านทนายมาช่วยคนไม่ได้ทำผิด ท่านทนายคนใหม่ตกลงใจมาช่วยลุงป้าตั้งแต่ถูกเทเพราะท่านทราบจากข้อมูลดีแล้วว่าทั้งสองไม่ได้ทำผิดท่านมีทีมทนายร่วมทำงานให้ ผ่านมาเป็นเดือนจึงเชื่อว่าข้อมูลทุกอย่างพร้อมแล้วรอเพียงวันที่ศาลนัด ท่านทำงานเงียบๆไม่ให้เป็นข่าว โดยให้ทีมงานทีมทนายดำเนินการทั้งหมดคาดว่าทีมทนายเปิดตัวต่อศาลแล้วรอเพียงให้ศาลมีคำสั่งอาจเรียกว่าท่านเป็นทนายหรืออยู่ในฐานะประธานที่ปรึกษากฎหมาย การทำคดีของท่านน่ะ จึงใช้หลักความจริงตามหลักฐานสำคัญที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ คือแสดงให้เห็นว่า จำเลยไม่ผิด แต่คนทำผิดเป็นอีกฝ่ายหนึ่งหลายคน ผม ถึงเคยโพสต์ ว่าคดีจบเร็วคงไม่กี่เดือนหรือภายในปีนี้ เพราะท่านทนายถูกขอร้องให้มาช่วยกู้ศักดิ์ศรีของกรมตำรวจ ซึ่งตำรวจใหญ่ด้วยกันต่างเบือนหน้าหนีในเหตุการณ์จับลุง ส่วนตำรวจเล็กอายุมาก หรือคนอื่น ควรสงบปากคำ อย่าออกตัวเข้าข้างผู้ร่วมกันทำความผิดมากเกิน เพราะต่อไปภายหน้าจะหาคนคบแบบจริงใจยาก และมองหน้าคนไม่สนิท ท่านทนายคนใหม่เป็นอาจารย์และประธานที่ปรึกษากฎหมาย ซึ่งรับใช้ชาติมายาวนาน ท่านอายุมากเกิน เก้าสิบ ปี ท่านจึงไม่ใช่ มาเพื่อค้าความ ท่านมาช่วยให้ตำรวจทำความดี คืออย่าจับคนดี เนื่องจากท่านมาช่วยอย่างจริงใจ แบบมาเร็วจบเร็ว ดังนั้น ท่านไม่เปิดเผยตัว แต่ ให้ทีมทนายดำเนินการตามที่ท่านมอบหมาย จึงไม่มีคนทั่วไปรู้ว่าท่านคือใคร อาจมีคนรู้ว่าท่านคือใครและมาจากไหน เป็นต้นว่าท่าน ท่านสุวัฒน์ ท่านนายก คุณมาดาม ผู้ทำงานทางกฎหมายบางคน ซึ่ง มีไม่กี่ท่านที่รู้ ส่วนลุงป้าไม่รู้ ไม่มีคนทั่วไปรู้ ส่วนผมรู้ ไม่รู้นั้นท่านก็เดาเอาเอง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ